สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับนุ่นเพนศศิธรจำปาพันธ์กับ Tech by True Digital Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องราวอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีให้ฟังกันค่ะ และวันนี้นะคะ นุ่นอยู่กับ Big Team Editor ของ Tech by True Digital ที่จะมาร่วมพูดคุยกันในทุกๆ EP ค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กโชติทวีวัฒนพงศ์จาก True Digital Group ครับ พบกันเช่นเคยใน Tech by True Digital Podcast ครับผม และวันนี้นะครับผมเรายังอยู่กับเรื่องราวของ AI แต่ว่าคราวนี้มาในแง่มุมของกฎหมายกันบ้างครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า AI มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและถูกนำไปใช้ในหลายอุตสาหกรรมเลย ก็เลยทำให้เกิดคำถามถึงการควบคุม AI ที่เป็นกฎระเบียบข้อบังคับอย่างเป็นรูปธรรมและชัดเจนว่ามีการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ AI กันหรือยัง วันนี้เราเลยจะพาไปส่องกฎหมาย AI จากทั่วโลกครับผมรวมถึงที่ไทยกันครับ
ถูกต้องค่ะ ก็ อย่างที่บิ๊กถามเลยเนาะว่ามีการบังคับใช้กฎหมายกันแล้วหรือยังนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยี AI ซึ่งจริงๆก็เริ่มมีการตอบสนองเกี่ยวกับการพัฒนากฎหมายแล้วก็ข้อบังคับในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะคะ ซึ่งก็มีรายงานค่ะบิ๊กจาก AI Index Report 2023 ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ เขาแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าปีที่ผ่านมาปี
ครับ
2022 เนี่ยมีองค์กรนิติบัญญัติใน 127 ประเทศทั่วโลกได้อนุมัติกฎหมายที่มีคำว่า artificial intelligence นะคะไปแล้ว 37 ฉบับแค่เฉพาะปีเดียวปีที่แล้วนะ
อืมครับผม
โดยที่มีอเมริกาค่ะเป็นผู้นำในการผลักดันกฎระเบียบ ซึ่งก็มีการผ่านการพิจารณาไปแล้ว 9 ฉบับด้วยกัน เฉพาะของสหรัฐอเมริกาค่ะ
เรียกว่าได้เยอะเยอะมากๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับกับสหภาพยุโรปที่กฎหมายเรื่อง AI และ PDPA เขาแข็งแรงมากเลย
ถูกต้องค่ะสำหรับสหภาพยุโรปนะคะ เอาก่อนที่จะไปดูกฎหมายเนาะบิ๊กเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าในปี
ครับ
2021 เนี่ย EU เขารายงานการใช้ AI ในองค์กรธุรกิจนะคะ บอกว่ามีองค์กรขนาดเล็กมีการใช้ AI ถึง 6% ตามมาด้วย
ครับผม
13% ในองค์กรขนาดกลางนะคะ แล้วก็ถึง 28% ในองค์กรขนาดใหญ่ ตัวเลขรายงานนี้เองค่ะ ก็เลยชี้ให้เห็นนะคะว่า EU หรือว่าสหภาพยุโรปเนี่ยมีเป้าหมายในการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อประโยชน์ในทางเศรษฐกิจและสังคม ในขณะเดียวกันนะคะ เขาก็มีความมุ่งมั่นว่าจะหาสมดุลของการใช้เทคโนโลยีด้วยการมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องมากมายนะคะ อย่างเช่นนะคะ กฎหมายที่ชื่อว่า The Artificial Intelligence Act หรือว่า EU AI Act นะคะ เป็นกฎหมายของสหภาพยุโรปที่เกี่ยวกับ AI โดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นกฎหมายฉบับแรกของโลกด้วยนะคะ ที่จะถูกบังคับใช้โดยหน่วยงานกำกับดูแล ล่าสุดเลยความคืบหน้าของกฎหมายฉบับนี้ถึงไหนแล้วนะคะ
ครับ
เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2023 EU AI Act ฉบับนี้กำลังเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่ 3 ของรัฐสภายุโรปนะคะ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายก่อนที่จะมีผลบังคับใช้แล้ว เขามีการประเมินกันด้วยนะคะว่าน่าจะผ่านความเห็นชอบภายในปีหน้านะคะ เดือนมกราคม 2024 โดยกฎหมายฉบับนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ห้ามใช้ระบบจดจำใบหน้าหรือว่า Biometric ในที่สาธารณะ
อืมครับผม
เหมือนเวลาเราไป
อา
airport ใช่ไหม ไปสนามบินอย่างเงี้ย
อาใช่
บางทีเขาก็จะมีเหมือนแบบว่า สามารถเข้า gate ได้โดยใช้ Biometric จดจำใบหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
อันเนี้ยใน EU ห้ามใช้เลยนะคะ
อ๋อ
ใช่ ถ้ามีกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้น รวมถึงใช้ในเครื่องมือตรวจการของตำรวจด้วย ตำรวจก็ใช้ไม่ได้นะคะสำหรับ AI ในการที่จะแบบ detect ใบหน้า หรือว่า biometric ในที่สาธารณะนะคะ
อืม
แล้วก็มีการวางข้อบังคับด้านความโปร่งใสให้แก่เครื่องมือพัฒนา AI ด้วย รวมถึงโมเดลฐานราก หรือว่าโมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่ได้รับการฝึกด้วยข้อมูลจำนวนมหาศาล อย่างเช่น ChatGPT เป็นต้น
ครับ อืมครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับผม
ครอบคลุมทุกมิตินะคะ แล้วก็เขามีการจัดกลุ่มการใช้งาน AI ออกเป็น 4 ประเภทความเสี่ยงนะคะก็มีตั้งแต่ระดับความเสี่ยงต่ำ
ครับ
ความเสี่ยงจำกัด ความเสี่ยงสูง แล้วก็ความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้เลยนะคะ ก็จะถูกแบน อย่างเช่นอะไรนะคะ
ครับ
ที่ยอมรับไม่ได้เลยในสหภาพยุโรป ก็อย่างเช่น Social Credit Score ของจีน ที่รัฐบาลจีนเนี่ยเขาเคยมีข่าวเนาะว่าเขาจะเก็บข้อมูลพฤติกรรมของประชาชนจากการใช้จ่าย
อา
พฤติกรรมออนไลน์ แล้วก็ด้านสังคมเพื่อที่จะให้คะแนนทางสังคมของประชาชนแต่ละคน อันนี้
ครับ
คือแบน คือถูกห้ามใช้ในสหภาพยุโรปเลย
อืม
ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ อาจจะดูเหมือนว่าเขามีข้อกฎหมายที่จริงจังใช่ไหม มีการกำกับดูแลอย่างเคร่งครัด
ครับ
แต่ว่าสมาชิกของ EU เองเนี่ยเขาก็เห็นตรงกันว่า AI เนี่ยควรจะมารับใช้ผู้คนสังคมและสิ่งแวดล้อม ก็ทำให้กฎระเบียบนี้มาพร้อมกับการจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี AI เขาก็จะมีโครงการดิจิทัลยุโรปที่มีจุดประสงค์เพื่อให้ส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลแก่สหภาพยุโรป หรือว่าโครงการ Horizon Europe ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือด้านการวิจัยและนวัตกรรมของสหภาพยุโรปเนี่ย 2 โครงการนี้จะต้องจัดสรรเงินคนละ 1,000 ล้านยูโรให้กับโครงการพัฒนา AI ทุกๆปี หมายถึงว่าใครมีโครงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับ AI เนี่ยสามารถมาขอทุน
อืม
จาก 2 โครงการนี้ได้เลยนะคะ หรือว่า
ครับผม
อย่างล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งมีกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจยุโรปที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือว่า EU Recovery Fund เนี่ยเขาก็ ออกกฎเลยว่า 20% ของเงินกองทุนนี้จะต้องจัดสรรให้โครงการอะไรก็ตามที่มุ่งหมายให้สหภาพยุโรปเกิดการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลหรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา AI นั่นเอง
อืมครับผม
ก็คือ มีกฎระเบียบบังคับใช้แหละ แต่ฉันก็ไม่ได้ขวางกั้นการพัฒนานะ
อา ใช่แถมให้เงินทุนอีกต่างหาก
แถมให้เงินทุนอีกต่างหากนะคะ ที่บิ๊กเกริ่นไปตั้งแต่ต้นว่าเขามี PDPA ที่แข็งแรงมากนะคะของสหภาพยุโรปเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า
ครับ
GDPR นะคะ หรือว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อา
General Data Protection Regulation ของ ของสหภาพยุโรป ซึ่งใน GDPR เนี่ยมีมาตรา1มาตรา 22 เกี่ยวข้องกับ AI โดยตรง ที่ระบุว่าบริษัทที่ประมวลผลข้อมูลโดยใช้ AI เนี่ยจะต้องเปิดโอกาสให้เจ้าของข้อมูลรับรู้กระบวนการประมวลผลข้อมูลของ AI นั้นๆด้วย แล้วก็ให้โอกาสเจ้าของข้อมูลคัดค้าน สมมุติว่าบิ๊กเป็นชาวยุโรปใช่ไหม
อาครับผม
บิ๊กไปขออนุมัติสินเชื่อบ้านกับธนาคารบิ๊กจะซื้อบ้านแต่ว่าต้องการกู้เงินเนาะขอสินเชื่อบ้านทีเนี้ยธนาคารนั้นน่ะเขาใช้ระบบ
อืม อา
AI ในการอนุมัติสินเชื่อไม่ได้ใช้ พนักงานปกติที่จะมาดูว่าเอ๊ะมี credit score มีนั่นมีนู่นมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาใช้ระบบ
อืม ครับ
AI ซึ่งธนาคารนั้นเนี่ยจะต้องแจ้งให้บิ๊กทราบว่าตอนเนี้ยเราใช้ระบบ AI ในการอนุมัตินะซึ่งถ้าหากว่าบิ๊ก
อ๋อ
ไม่โอเคก็คือสามารถคัดค้านได้แล้วก็ร้องขอให้ใช้คน
อา
มาประมวลผลเพื่อพิจารณาการอนุมัติแทน AI ได้
โดยกฎระเบียบ AI ของสหภาพยุโรปนั้นมีความเข้มงวดเป็นอย่างมากเลยนะครับผมครอบคลุมถึงนอกอาณาเขตหมายถึงว่าระบบ AI ใดก็ตามที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์หรือผลิตภัณฑ์หรือบริการภายในภาคพื้นสหภาพยุโรปจะต้องอยู่ภายในข้อบังคับนี้แม้ผู้ให้บริการหรือผู้ใช้งานจะอยู่นอกสหภาพยุโรปก็ตามนะครับผม
ก็คือสมมุติว่า ผู้ผลิตอยู่ที่ประเทศในแถบเอเชียอย่างเงี้ยเนาะ
อา ครับผม
แต่ว่าเรามาใช้งานในสหภาพยุโรปแล้วเกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นก็จะถูกบังคับใช้ตามกฎหมายของสหภาพยุโรปด้วย
อา ของใช่ครับผม
อืม ค่ะ
อ่ะถัดไปเราลองข้ามไปที่เจ้าพ่อแห่งวงการกฎหมาย AI กันบ้างครับนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาครับผมที่นุ่นเล่าให้ฟังไปเมื่อตอนต้นว่าสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำในการผลักดันกฎระเบียบ AI ซึ่งมีกฎหมายที่ผ่านพิจารณาไปแล้วถึง9ฉบับเลยนะครับและยังอยู่ในระหว่างการเสนอที่เข้าประชุมอีกมากมาย
โอเคค่ะสำหรับสหรัฐอเมริกานะคะฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐก็มีการพิจารณาถึงประโยชน์ความท้าทายของ AI มากขึ้นนะคะก็เริ่มมีมาตรการที่มุ่งเน้นไปยังการศึกษาผลกระทบของ AI แล้วก็เปิดช่องให้ผู้กำหนดนโยบายในการดำเนินการร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องเขามีกฎหมาย AI เยอะแยะมากมายเนาะเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยอย่าลืมว่าการปกครองของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กฎหมายฉบับเดียวจากรัฐสภากลางนะคะเขาก็จะมีกฎหมายท้องถิ่นกฎหมายของรัฐต่างๆนะคะก็เลยทำให้เขาเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการกฎหมายเพราะว่า
ครับ อืม ครับ <chuckles>
ใช่เพราะว่าในแต่ละรัฐก็อาจจะมีการบังคับใช้ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าวัน่นี้ที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยจะเป็นอันกลางเขาออกหลักการและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง5ข้อเพื่อช่วยเป็นแนวทางในการออกแบบการใช้งานการปรับใช้ระบบอัตโนมัติเพื่ออะไรนะคะเพื่อปกป้องสิทธิพลเมืองเสรีภาพและความเป็นส่วนตัวของชาวอเมริกันในยุคของปัญญาประดิษฐ์นะคะมี 5ข้อด้วยกันที่ไม่ว่าใครจะออกกฎหมายไม่ว่าใครที่จะพัฒนา
ใช ครับผม
AI เนี่ยจะต้องระลึกถึง5ข้อนี้เสมอนะคะข้อแรกก็คือ
ครับ
safe and effective system ก็คือประชาชนควรได้รับการปกป้องจากระบบที่ไม่ปลอดภัยและไม่มีประสิทธิภาพ ข้อ 2 นะคะ Algorithmic Discrimination Protection นะคะ ประชาชนไม่ควรเผชิญกับการเลือกปฏิบัติโดยอัลกอริทึมและระบบควรใช้และออกแบบอย่างเท่าเทียมกัน ข้อที่ 3 ก็คือ Data Privacy ประชาชนควรได้รับการปกป้องจากแนวทางปฏิบัติด้านข้อมูลในทางที่ผิด ผ่านระบบป้องกันในตัว และควรมีอำนาจควบคุมวิธีการใช้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง ข้อ 4 Notice and Explanation ประชาชนควรทราบว่ามีการใช้ระบบอัตโนมัติ และเข้าใจว่าระบบดังกล่าวมีส่วนทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ส่งผลกระทบต่อตนเองอย่างไร และข้อที่ 5 นะคะ Human Alternatives Consideration and Fallback นะคะ ประชาชนควรจะสามารถเลือกไม่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ได้ตามความเหมาะสม
อืมครับผม
และสามารถเข้าถึงบุคคลที่สามารถพิจารณาและแก้ไขปัญหาที่ตนเองพบได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ก็คือมันเป็น blueprint เนาะที่ไม่มีข้อผูกมัด
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวให้นำไปปรับใช้กับการออกกฎหมาย แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยี AI นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปแต่ต้นว่าอเมริกาเนี่ยเขามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ AI อีกหลายฉบับ ก็มีตั้งแต่ระดับบังคับใช้ แล้วก็อยู่ในระหว่างการเสนอร่างกฎหมายต่อรัฐสภานะคะ อื่นๆมีอะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งอยากเล่าให้บิ๊กแล้วก็คุณผู้ฟังฟังนะคะ
ครับ
ก็คือ มีกฎหมายที่ชื่อว่า Local Law 144 นะคะ เป็นกฎหมายท้องถิ่นของนิวยอร์ก ซึ่ง
อา
เริ่มต้นที่นิวยอร์ก แต่ว่าตอนนี้บังคับใช้ในหลายๆรัฐด้วยกันนะคะ เป็นกฎหมายฉบับแรกในอเมริกาที่กล่าวถึงการใช้ AI และเทคโนโลยีอัตโนมัติอื่นๆในกระบวนการจ้างงาน ก็คือมันจะมีบางองค์กรที่เขาใช้ recruiter หรือว่าเขาเวลาเราไปสัมภาษณ์งานอ่ะเขาให้
อา
AI อ่ะเป็นคน approve ว่าควรจะรับคนนี้เข้าทำงานหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มีแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวนี้มีแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้น
<chuckles>
นิวยอร์กก็เลยมองว่า เอ้ย คุณยังไม่สามารถ proof ได้ว่า AI ตัวเนี้ยมันจะไม่มี bias หรือเปล่า
อาครับผม
ก็เพื่อที่จะลดอคติในการจ้างงาน หรือว่าการโปรโมทอ่ะ การปรับเลื่อนตำแหน่งอัตโนมัติอย่างเงี้ย ก็อยากให้
อืม
มีกฎหมายที่มาบังคับใช้ว่า employer หรือว่านายจ้างอ่ะต้องแจ้งนะว่าฉันจะใช้
ครับ
AI ในการจ้างงาน หรือถ้าเกิดสมมุติว่าคล้ายๆกับของ EU เมื่อสักครู่นี้ ถ้าสมมุติว่า บิ๊กเป็นคนมาสมัครงานแล้วแบบว่าไม่อยากให้ AI อ่ะเป็นคนเลือกอ่ะก็สามารถอุทธรณ์ได้บอกว่าฉันขอใช้คนในการพิจารณาฉันดีกว่าเป็นต้น
อืมโอเค
อื่นๆอีกเยอะแยะสำหรับ US ค่ะ
ใช่น่าสนใจนะครับสำหรับกฎหมายของเขา
ใช่ค่ะ
โอเคครับ มาต่อกันที่ประเทศแคนาดาครับ โดยนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเองผลักดันเรื่องเทคโนโลยีเป็นอย่างมากเลยนะครับ มีการทุ่มงบประมาณเพื่อสร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์แบบ Photonic Base เพื่อการพาณิชย์เครื่องแรกของโลกเลยด้วยงบประมาณถึง 40 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และสำหรับในเรื่องของ AI นั้นแคนาดาได้ออกกฎหมายครอบคลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
กฎหมาย AI ของแคนาดานะคะ ชื่อว่า Artificial Intelligence and Data Act หรือว่าเรียกสั้นๆว่า AIDA นะคะ เป็นตัวย่อ AIDA เนี่ยเป็นพรบ AI ฉบับแรกของแคนาดา ถูกบรรจุไว้เป็นส่วนหนึ่งของพรบการดำเนินการตามกฎบัตรดิจิทัลนะคะ ก็เข้าสู่สภาเมื่อเดือน
ครับ
มิถุนายนปีที่แล้วนะคะ ก็จุดประสงค์ก็คือนี่แหละ ควบคุมธุรกิจ AI ระหว่างประเทศแล้วก็ระหว่างรัฐด้วยกันนะคะ ภาพรวมของ IDA ก็จะคล้ายๆกับ EU AI Act นะคะ เขาก็มีการจัดหมวดหมู่ของระบบ
ครับ
AI ความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงต่ำ มีการให้คำจำกัดความคำว่าปัญญาประดิษฐ์ว่าคืออะไรนะคะ แต่ว่าวิธีการให้คำจำกัดความเนี่ยเขาจะค่อนข้างให้ในลักษณะที่เป็นกลางทางเทคโนโลยี เพราะว่าเหมือนเขาก็เผื่อเอาไว้ว่าในอนาคตมันจะมีเทคโนโลยีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ
อา
artificial intelligence หรือเปล่าจะได้ไม่ล้าสมัย
ครับ
สามารถใช้ได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็ทันต่อความก้าวหน้าของ AI นะคะ ที่สำคัญก็คือเขาสั่งการว่าให้ทุกภาคส่วนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและใช้
อ๋อ
AI ต้องจัดทำรายงานสาธารณะนะคะ แล้วก็เปิดเผยบันทึกที่เกี่ยวข้องกับ AI ด้วย โดยมีข้อห้ามสำหรับการปฏิบัติที่เกี่ยวกับการจัดการข้อมูลและระบบ AI ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อบุคคลนะคะ แล้วก็อาจจะคล้ายๆกับของ EU แหละว่าก็พยายามสร้างสมดุลให้กับความจำเป็นที่ยังคงต้องมีการส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมนะคะ อย่างที่บิ๊กบอกไปเลยว่าเพิ่งจะอนุมัติงบให้ทำ
ครับ
อะไรนะ Quantum Computing นะคะ
Quantum Computing ครับผม
ใช่ 40 ล้านเลยนะคะ ที่จะมาเป็นเครื่องแรกของโลกเลยใช่ไหมคะสำหรับการใช้
ใช่
ในพาณิชย์นั่นเองนะคะ ซึ่ง IDA เนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณาครั้งที่ 2 ในสภาแคนาดานะคะ แล้วก็ยังจำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาค่ะ
อาโอเคครับกลับมาที่ฝั่งเอเชียกันบ้างครับเริ่มจากประเทศญี่ปุ่นกันก่อนปกติแล้วเวลาเรานึกถึงนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีก็จะต้องนึกถึงญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ซึ่งญี่ปุ่นนั้นมีอุตสาหกรรมไอทีใหญ่เป็นอันดับ2ในองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนานะครับผมและมีการลงทุนจำนวนมากในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆแต่สำหรับเรื่องเทคโนโลยี AI แล้วนะครับผมญี่ปุ่นยังคงตามหลังทั้งสหรัฐจีนและประเทศต่างๆในสหภาพยุโรป เพราะเขาขาดแคลนวิศวกรรมในการพัฒนาซอฟต์แวร์ Deep Learning และอีกผลก็คือไม่มีบริษัทไหนในญี่ปุ่นเลยนะครับผมที่ครอบครองซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งมีความสำคัญสำหรับการพัฒนาโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ
อืม
LLM เลยครับผม
ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ญี่ปุ่นก็เปิดรับเทคโนโลยี AI มากขึ้นนะคะ ก็มีการวางกลยุทธ์และระเบียบข้อบังคับสำหรับ AI ในญี่ปุ่นนะคะ ให้เชื่อมโยงกับโครงการ
ครับ
Society 5.0 นะคะ เขาพูดถึง Society 5.0 มานานแล้วแหละ ซึ่งโครงการนี้จะเป็นโครงการที่มุ่งมั่นแก้ปัญหาสังคมของญี่ปุ่น อย่างเช่นอะไร Aging Society หรือว่าประชากรสูงวัยเนาะ
อา อืมครับผม
เขาต้องการให้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาแก้ไขปัญหาสังคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขามองว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเทคโนโลยีอะไรก็ตาม หรือคุณจะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันต้องมีประสิทธิภาพสูง และช่วยให้เกิดสังคมแห่งความเท่าเทียมและสังคมเพื่อทุกคน และนำพาประเทศให้เป็นผู้นำทั้งภาคสังคมและการเมือง ทีนี้มาดูว่าสำหรับ AI แล้วเขามีกฎหมายอะไรนะคะ เขามีหลักการพื้นฐานทางสังคม หรือที่เรียกว่า Social Principle of Human Human Centric AI นะคะ
ครับ
รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเผยแพร่หลักการพื้นฐานทางสังคมที่ขับเคลื่อนด้วย AI โดยมีมนุษย์เป็นศูนย์กลางนะคะ จัดทำโดยสภาส่งเสริมยุทธศาสตร์ด้านนวัตกรรมแบบบูรณาการของญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2019 นะคะ เขาแบ่งเป็นส่วนที่ภาคสังคมแล้วก็ภาครัฐต้องให้ความสำคัญและความเคารพเมื่อต้องบริหารจัดการกับ AI ในขณะที่อีกส่วนนะคะ เขาให้สำหรับบริษัทผู้พัฒนาและนักพัฒนา AI นำไปเป็นข้อมูลอ้างอิงเมื่อคุณจะต้องพัฒนาเทคโนโลยี AI นะคะ
ครับผม
ถามว่าหลักการพื้นฐานของสังคมที่ขับเคลื่อนด้วย AI ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ประกอบไปด้วย 7 ข้อด้วยกัน ข้อแรกต้องมีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ข้อ 2 ต้องเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าเกี่ยวกับ literacy คือทักษะความเข้าใจและการฉลาดรู้นะคะ ข้อ 3 มีการปกป้องข้อมูล ข้อ 4 มีการรับรองความปลอดภัย ข้อ 5 มีการแข่งขันที่เป็นธรรม ข้อ 6 มีความยุติธรรม ความรับผิดชอบ และความโปร่งใส และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดต้องเป็นนวัตกรรมด้วยนะคะซึ่ง
ครับ อา
ก็สำหรับมาตรการกำกับดูแลที่พูดถึงนี้นะคะ ยังไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายในญี่ปุ่นค่ะ เป็นเพียงเหมือนเป็นแบบหลักการที่ออกแบบมาจากการที่เขาไปประเมินมาแล้วว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและการใช้
ครับ อา
AI นะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะพัฒนาหรือก่อนที่คุณจะนำไปใช้เนี่ย คุณน่าจะต้องคำนึงถึง 7 ข้อนี้หน่อยนะคะเพื่อการเติบโตอย่างครอบคลุมของประเทศและการพัฒนาที่ยั่งยืนและความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อาครับผม อืมโอเคเรามาต่อกันที่ประเทศมหาอำนาจทางเอเชียอีกประเทศครับอย่างประเทศจีน
อืม
ซึ่งจีนเองนะครับผมก็พัฒนาเทคโนโลยีมาโดยตลอดนะครับโดยล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนประกาศเมื่อวันที่19กรกฎาคม2023ที่ผ่านมานะครับว่าปริมาณพลังการประมวลผลทางคอมพิวเตอร์ของจีนนั้นน่ะอยู่อันดับ2ของโลกเลยโดยมีอัตราการเจริญเติบโตนะครับอยู่ที่30%ต่อปี
อืม
โดยครึ่งหนึ่งมาจากพลังประมวลผลที่ใช้กับระบบ AI ครับ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูกันว่าจีนน่ะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ AI บ้างไหม
โอเค หลังๆมานี้เราก็จะได้ยินเยอะขึ้นว่าเทคโนโลยีนี้ผลิตโดยคนจีนเนาะจากประเทศจีนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเขาก็ยังโอ้โฮเพิ่งประกาศไป เมื่อกรกฎาคมเองนะที่บอกว่าครึ่งหนึ่งจากปริมาณพลังประมวลผลที่เขาใช้ในประเทศเนี่ยมาจาก
อาใช่
AI นะคะ
อืม
ก็เลยทำให้จีนเนี่ยมีกฎหมายเกี่ยวกับ AI เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือสภานิติบัญญัติของจีนเนี่ยเขาจัดทำ
ครับ
Next Generation ArtificialIntelligence Development Plan นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นแผนแม่บท AI เขาทำแผนแม่บทมาตั้งแต่ปี
ครับ
2017 เลยนะคะบิ๊ก
อืม
ซึ่งกี่ปีแล้วนะ
ตั้งนานแล้ว <chuckles>
นานแล้ว
ตั้งนานแล้ว <chuckles>
ใช่ แล้วเขาก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันคือแผนแม่บท AI 2023 ซึ่งกำหนดยุทธศาสตร์และก็แนวทางการพัฒนาเทคโนโลยี AI อย่างเป็นระบบด้วยนะคะกำหนดให้ AI เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การพัฒนาชาติเลยนะคะ มีความสำคัญต่อการยกระดับความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจีน ซึ่งในแผนแม่บทนี้แหละ ก็มีการกำหนดว่าจะต้องจัดตั้งข้อกฎหมายกฎระเบียบและบรรทัดฐานทางจริยธรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนา AI เอาไว้ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ยกตัวอย่างให้ดูสัก
อา
หนึ่ง หนึ่งอัน
สักหนึ่ง <chuckles>
หนึ่งกฎหมายของจีนละกันที่สำคัญที่สุดแล้วก็ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือตัวกฎหมายที่ชื่อว่า Administrative Measure for Generative Artificial Intelligence Service นะคะ
ครับ
ก็คือหน่วยงานการกำกับดูแลบริการออนไลน์ของจีนเนี่ยเขาประกาศกฎหมายล่าสุดควบคุมการให้บริการ Generative AI แหมเพราะว่าช่วงนี้ใครๆก็พูดถึง
อืม
Generative AI ถูกไหมบิ๊ก
ใช่
ค่ะก็คือออกมาเลยฉบับชั่วคราวก่อนในเดือนกรกฎาคม 2023 สดๆร้อนๆ ระบุว่าผลิตภัณฑ์ Generative AI ใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นในจีนเนี่ยจะต้องผ่านการประเมินความปลอดภัยในการให้บริการและตรวจสอบความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้งานก่อนที่คุณจะเผยแพร่สู่ประชาชนนะคะ
อืม ครับ
ร่างกฎหมายนี้เขากำหนดให้เนื้อหาที่สร้างโดย AI ต้องเป็นความจริงต้องถูกต้องต้องสอดคล้องกับคุณค่าสังคมนิยมของประเทศและก็ห้ามมีเนื้อหาที่บ่อนทำลายอำนาจรัฐหรือมีการโฆษณาชวนเชื่อของผู้ก่อการร้ายหรือกลุ่มสุดโต่งความรุนแรงข้อมูลลามกอนาจารความเกลียดชังทางชาติพันธุ์การเลือกปฏิบัติหรือเนื้อหาอื่นๆที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมและผู้ให้บริการจะต้องไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาแหล่งที่มาของข้อมูลจะต้องมาจากแหล่งที่ถูกกฎหมายและเขามีบทลงโทษด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ให้บริการที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบซึ่งมีตั้งแต่โทษปรับ
ครับ อืม
ถูกระงับบริการไปจนถึงถูกสอบสวนทางอาญาเลยด้วยนะคะ
อืม
ซึ่ง
ครับ
เขามีอีกหลายอันนะที่เป็นกฎระเบียบอย่างเช่นที่น่าสนใจก็อย่าง บทบัญญัติอัลกอริทึมหรือว่า Deep Synthesis Provision ที่เขาออกมาเพื่อควบคุมเทคโนโลยีปลอมแปลงเสียงและใบหน้า Deepfake
อา
บิ๊กจำได้ไหมก็จะมีเขามีผู้ประกาศข่าวที่เป็น
จำได้
Deepfake อ่ะ
อา
เขาก็ต้องเนี่ยบทบัญญัติเนี้ยเขาเขียนไว้เลยว่าคุณต้องแจ้งให้ชัดเจนว่าเนี่ยคือ Deepfake นะไม่งั้นคนจะเข้าใจผิด
อา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เหมือนมาก
สมมติว่า
<chuckles> ทำออกมาเหมือนมาก
ใช่เหมือนมาก เราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าผู้ประกาศข่าวที่อ่านอยู่เนี่ยไม่ใช่คนจริงแต่เป็นการใช้Deep
ครับ
Synthesis นั่นเองอย่างเงี้ย
ใช่
เขาก็เขียนไว้เลยว่าคุณต้องระบุให้ชัดเจนก็จีนก็ค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เข้มงวดแล้วก็มีกฎหมายเยอะเหมือนกันค่ะ
<chuckles> อาโอเค สุดท้ายแล้วก็คือประเทศไทยบ้านเราเองครับผม
ประเทศไทยมีไหม
มี <chuckles> เราก็มีกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับ AI เหมือนกันเรียกว่าแนวปฏิบัติจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์นะครับส่วนข้อกฎหมายนั้นยังอยู่ในระหว่างการหารือและการพัฒนาครับโดยประเทศไทยมีแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อการพัฒนาประเทศไทยปี
ค่ะ
2022 ถึง 2027 นะครับหรือแผน AI แห่งชาติซึ่งผ่านการเห็นชอบโดยคณะรัฐมนตรีตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2022 ที่ผ่านมานะครับ โดยหนึ่งในยุทธศาสตร์ของแผน AI แห่งชาติคือยุทธศาสตร์ด้านจริยธรรมและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องที่ระบุว่าจะต้องมีการพัฒนาข้อกำหนดกฎหมายมาตรฐานและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ AI ของประเทศ และต้องสื่อสารและสร้างการรับรู้ด้านจริยธรรม AI โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนไม่ต่ำกว่า 600,000 คน เกิดความตระหนักทางด้าน AI และมีกฎหมาย ระเบียบ หรือข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับ AI ถูกประกาศใช้งานไม่ต่ำกว่า 1 ฉบับนะครับ โดยปัจจุบันคณะกรรมการขับเคลื่อนแผน AI แห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในระหว่างการศึกษาเพื่อกำหนดมาตรฐาน AI สำหรับการใช้งานร่วมกัน โดยอยู่บนพื้นฐานที่ว่าจะต้องเป็นมาตรฐานแบบกว้าง ไม่เน้นการกำกับ เน้นการแนะนำและไม่ขวางกั้นการพัฒนาเทคโนโลยีครับ
ฟังแล้วก็อาจจะเหมือนกับหลายๆประเทศเนาะ
อย่าง ใช่
ที่ไม่เน้นการขวางกั้นการพัฒนาเทคโนโลยี
ใช่
นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าจริงๆไม่งั้นถ้าเข้มงวดหรือว่าควบคุมมากก็อาจจะทำให้ยากต่อการพัฒนาแต่ยังไงก็ตามก็ยังคงต้องจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายอยู่ดีนะคะ
ใช่ ใช่ครับ อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่ากฎระเบียบและการกำกับดูแลจะยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานั้น สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DES นั่นเองครับ ได้ออกแนวปฏิบัติจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ โดยครม.มีมติรับทราบและเห็นชอบให้หน่วยงานราชการใช้เป็นแนวทางปฏิบัติ ในการพัฒนาส่งเสริมและนำไปใช้ในทางที่ถูกต้องและมีจริยธรรมต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมนะครับ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวช่วยบิ๊กเล่าเลยรายละเอียดของแนวปฏิบัติจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์หรือว่าเรียกว่า AI Ethics นะคะของประเทศไทยเนี่ยเป็นกรอบแนวทางเพื่อให้ผู้วิจัยผู้ออกแบบผู้พัฒนาและผู้ให้บริการของ
ครับ
AI ไม่ว่าคุณจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนเนี่ยใช้ในการเลือกใช้เทคโนโลยี AI แบบมีจริยธรรมนะคะก็คือว่าต้องให้ผู้รับบริการหรือว่าเราๆนี่แหละได้ทราบถึงสิทธิและตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงของการใช้บริการ AI และต้องทำให้ AI มีความน่าเชื่อถือมั่นคงปลอดภัยได้รับการพัฒนาและใช้งานให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์สังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยความโปร่งใสครอบคลุมและเป็นธรรมสอดคล้องกับกฎหมายจริยธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะ
ครับ
AI Ethics ของไทยเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น3บทด้วยกันค่ะ
อืม
บทแรกก็คือหลักการและเหตุผลการปฏิบัติตามจริยธรรมต้องอยู่บนพื้นฐานขององค์ประกอบ6ด้านก็คือ 1. ความสามารถในการแข่งขันและการพัฒนาอย่างยั่งยืน 2. สอดคล้องกับกฎหมายจริยธรรมและมาตรฐานสากล 3. ต้องโปร่งใสและมีภาระความรับผิดชอบอธิบายอย่างละเอียดนะคะ 4.
ครับ
ความมั่นคงปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว 5. ความเท่าเทียมหลากหลายครอบคลุมและเป็นธรรมและ 6 ต้องมีความน่าเชื่อถือค่ะ
ถัดมาบทที่2นะครับ การมีจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า Case Study นะครับผม เป็นการกล่าวถึงกรณีศึกษาของภาคเอกชนทั้งในและนอกประเทศ ซึ่งได้นำจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์มาใช้เป็นแนวทางในการวิจัย ออกแบบ พัฒนา และให้บริการ รวมทั้งพิจารณาขอบเขต ความเหมาะสมในการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ที่ทำให้เห็นถึงประโยชน์และปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับผม โดยมีกรณีตัวอย่างของบริษัทเอกชนในประเทศไทยที่มีความโดดเด่นด้านการใช้ปัญญาประดิษฐ์นั่นเองครับ
ค่ะและบทที่ 3 บทสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกรอบแนวทางจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์นะคะเป็น framework ที่กำหนดให้ผู้เกี่ยวข้องต้องมีการกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎระเบียบนะคะอย่างเช่นคุณอาจจะต้องมี นักทรัพยากรบุคคลสำหรับอธิบายเรื่อง AI Ethics ในบริษัทของคุณเองหรือว่าการที่จะต้องสร้างการตระหนักรู้ให้กับผู้ใช้งานผลิตภัณฑ์หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากระบบปัญญาประดิษฐ์หรือองค์กรเนี่ยต้องจัดตั้งคณะกรรมการจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์หรือว่ามี AI Ethics Board ด้วยในองค์กรเป็นต้นค่ะ
ครับผม และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตัวอย่างกฎหมายนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับ AI จากทั่วโลกและยังมีอีกหลายประเทศนะครับที่ได้ผ่านกฎหมายเพื่อบังคับใช้รวมถึงอยู่ในระหว่างการดำเนินการเพราะการพัฒนาเทคโนโลยี AI นั้นก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับและอยู่ในวิถีชีวิตผู้คนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมซึ่งกระตุ้นให้เกิดทั้งความท้าทายการตั้งคำถามและการรับมือเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลครับและนอกจากนี้เพื่อให้แน่ใจว่าเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงและสร้างผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนั้นจะต้องมีความปลอดภัยโปร่งใสเคารพในความเป็นส่วนตัวและไม่ก่อให้เกิดการอคติและการเลือกปฏิบัติครับผม
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงตัวอย่าง
ใช่
มีอีกหลายประเทศที่เราไม่ได้กล่าวถึงนะคะในโลกนี้ที่แบบว่าเขามีกฎหมายเพื่อควบคุม
ใช่ครับผม
AI เพราะว่าในหลายประเทศ AI ก็เข้าไปสร้างผลกระทบเชิงบวกนะคะแล้วก็อยู่ในไลฟ์สไตล์อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่ในทุกๆอุตสาหกรรมเนาะนะ
ใช่ ครับผม
ก็จำเป็นที่ต้องมีกฎหมายอย่างที่บิ๊กบอกนั่นแหละค่ะ
ใช่แล้วครับผมและส่งท้ายเช่นเคยครับคุณผู้ฟังที่สนใจเรื่องราวของ AI หรือเทรนด์เทคโนโลยีอื่นๆก็สามารถติดตาม Tech by True Digital ทั้งบทความและพอดแคสต์ที่เป็น Original Content จาก True Digital Group ได้ด้วยการกดติดตามพวกเราทางช่องทางดังต่อไปนี้ครับผมถ้าชอบอ่านนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้บนช่องทาง Official ที่เว็บไซต์และ Blockdit นะครับผมหรือจะเข้าไปอ่านที่ True ID ในหัวข้อข่าววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้เช่นกันครับรวมถึงเรายังมีช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ LinkedIn นะครับผมที่จะคอยโพสต์อัปเดตว่าบทความใหม่ๆของเรานั้นพร้อมให้ทุกท่านอ่านเรียบร้อยแล้วครับผมและถ้าคุณเป็นคนชอบฟังนะครับผมรับฟังพอดแคสต์แบบนี้ได้ที่ Blockdit YouTube และ Spotify เพียงค้นหารายการพอดแคสต์พิมพ์คำว่า Tech by True Digital Podcast ครับผมอย่าลืมกดติดตามและรับชมคอนเทนต์จากพวกเราด้วยนะครับ
พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้เราสองคนนุ่นและบิ๊กลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ